ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ สาม วิธีรับมือกับคนขี้อิจฉาริษยา มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ การที่มีคนมาอิจฉาริษยา หมายความว่าคุณต้องมีอะไรดีแน่ แต่ปัญหาคือความริษยามันเป็นพลังลบ และมักมาพร้อมกับการกระทำที่บางครั้ง พยายามกดคุณให้ต่ำลง สิ่งที่ต้องระวังคือ อย่าเล่นตามเกม เพราะถ้าคุณเผลอตอบโต้ ด้วยวิธีเดียวกับที่ฝ่ายนั้นส่งมา คุณจะเข้าไปอยู่ในเกมฝ่ายนั้นทันที และเท่ากับคุณส่งสัญญาณว่า คุณและเขาเล่นอยู่ในลีกเดียวกัน Happiness Channel มีแนวทางรับมือมาฝากท่านผู้ชมดังนี้ค่ะ หนึ่ง ระดับจิตของคุณต้องสูงกว่าเขา อย่าตอบโต้ด้วยพลังด้านลบกลับไป แต่ให้แสดงชัดๆว่า คุณไม่เล่นเกมที่เขาเริ่ม ไม่อย่างนั้น คุณจะเสร็จและตกเป็นเหยื่อทันที วิธีจะหลีกให้พ้นคือ คุณต้องแสดงให้ฝ่ายนั้นเห็นว่า คุณมีวุฒิภาวะที่สูงกว่า คุณมาที่นี่เพื่อทำงาน และมีเป้าหมายการทำงานที่มีโฟกัสชัดเจน ไม่ได้มาเพื่อทำร้าย หรือทำลายใคร หลายครั้งที่การวางเฉย ไปชักระยะกลับได้ผล แต่หากจำเป็น คุณอาจเลือกสื่อสารออกไปตรงๆอย่างสุภาพ แต่ต้องไม่ใช่ด้วยอารมณ์ สอง พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เจ๋งขึ้น คนขี้อิจฉาไม่ชอบเห็นใครได้ดีกว่าตนเอง แต่พวกเขาก็มักไม่ใช้เวลาไปกับการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเช่นกัน คนที่อาการหนักมากๆนั้น นอกจากจะไม่ยอมทำตัวเองให้ดีขึ้นแล้ว ยังพยายามกดคนอื่นให้ต่ำลงไปด้วย การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เก่งขึ้นเสมอ อย่างมีโฟกัสที่ชัดเจนนั้น เป็นการตอกย้ำให้อีกฝ่ายเห็นว่า คุณคือของจริง คนจริงที่ไม่ยอมเสียเวลาไปกับเรื่องพวกนี้ เพราะเป้าหมาย ความสุข และการเติบโตของคุณสำคัญกว่า สาม เปลี่ยนความรู้สึกของคุณเป็นเวทนา สงสาร และเมตตาแทน คนที่มีพลังลบในตัวมาก และขี้อิจฉามากๆนั้น มักมีบาดแผลในใจ หรือปมปัญหาในใจ อดีตที่ไม่ได้รับการแก้ไข และหลายคนมีปัญหา self-esteem หรือความนับถือตัวเอง ความอิจฉาริษยาคนอื่น พลังลบในตัวอยู่แล้ว นั่นหมายถึงพลังงานนั้นก็กำลังทำร้ายเจ้าตัวเข้าเต็มๆ ซึ่งเขาเองก็ไม่มีความสุข สุดท้ายแล้ว ความอิจฉาริษยาคืออาวุธที่ทำร้ายตัวคนขี้อิจฉานั่นเอง แต่ข่าวร้ายคือ หากคุณมีความโดดเด่นมากพอ ก็มักจะหลีกเลี่ยงการถูกอิจฉาไม่ได้ อย่างน้อย หากคุณมองมันว่า คือเรื่องธรรมดาของโลกมนุษย์ คุณก็จะปล่อยวางได้มากขึ้น และที่สำคัญก็คือ คุณควรระงับระวังใจตัวเอง ไม่ให้ไปอิจฉาริษยาใคร จะทุกข์ซะเอง เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม สามวิธีรับมือกับคนขี้อิจฉาริษยา หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุข สนุก และเพลิดเพลินไปกับการฟัง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ